วันนี้เราจะมาทำลายดอกไม้น่ารักกันนะคะ ไปที่ ตรงนี้ ป้าชมตั้งที่ 2,500 ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเครื่องเริ่มอืดแล้ว ใคร 3,000 ได้ก็ 3,000 ไปนะคะ แต่อันเนี้ย ป้าชมขอตั้งที่ 2,500 นะ โอเค แล้วก็แต่ DPI ยังเป็น 350 อยู่ แล้วก็โอเค แล้วก็ไปเลือกบัตรปากกา marker แบบแข็งนะคะ แล้วก็ไปที่ไม้บรรทัดสมมาตรเลือกอันนี้นะ แล้วก็ ปรับไปที่ 10 แฉก 10 หรือ 12 ดี 12 ดีกว่าอ่ะ 12 แฉกนะ เสร็จแล้วก็แตะทิ้ง เนี่ยเว้นจากตรงนี้นิดนึง อาจจะโค้งหน่อย แล้วก็ แอนแบบตัว S นี่เนาะ แต่แล้วก็กว้างขึ้นมาหน่อย แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ โค้ง curve ลงมานิดนึง อ่ะ แล้วก็ติดอย่างนี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้ก็ไปจับให้มันติดกันนะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปที่บวก ไปคัดลอก layer นะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะ ไปที่ลูกศรสี่ทิศ แล้วก็ไปหาคำว่ามุม ทีนี้ก็เลื่อนมุมเขาให้อยู่ที่ 35 ไหม ไม่ได้ ได้ที่ 30 อ่ะ ไปที่ 30 องศานะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก โอเค แต่แล้วก็ วาดเกสรเลยจากอันนี้เลยก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้ก็ เกสรแล้วแต่ใครจะวาดอะไรก็ได้นะ ใครจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะ นี้ละกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ได้แล้วประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ไปที่ layer ไปที่บวกดำเพิ่ม layer เสร็จแล้วก็เอาลงมาข้างล่างนะ ปิดตาอันบนก่อน เราจะใส่สีกลีบอันนี้นะคะ แต่ไม่ใส่ใน layer เดียวกับ layer ลายเส้นนะ ทีนี้เราก็แตะทิ้งก่อน แล้วก็ไปที่ถังสี เราจะใช้สีประมาณสีส้มๆแดงๆแล้วกัน หรือออกชมพูแล้วแต่นะคะ ทีนี้ก็หยอดสีลงไปเลยนะ นี่ หยอดสีลงไปเลย แล้วก็ปิดตาสองอันนี้เปิดตาอันนี้ แล้วก็เอาใหม่ยังไงคะ ไปบวกก่อน บวก layer นะ บวก layer เสร็จแล้วเราก็ ไปถังสี อ๋อ ไปถังสีอยู่แล้ว เราก็เปลี่ยนสีเนาะ ให้มันสีแตกต่างจากเมื่อกี้หน่อยชมขอเป็นชมพูนะคะ ลองเปิดตา ตอนนี้เราได้สองสีเนาะ ให้สองสีกับลายเส้นเนาะคะ ต่อไปยังไง เราเลือกอันหนึ่งก่อน เราปิดตาลายเส้น เอาลายเส้นสองอันเนี้ยมารวมกันก่อนก็ได้ นี่ เอาอันนี้ไว้ข้างบน เอาบนสุดทับลงมา มันก็จะเป็นอันเดียวกัน แล้วเราก็ปิดตาไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำอันไหนก่อน เอาอันนี้ก่อนนะ อันนี้แล้วก็ไปที่อัลฟ่าล็อคนะคะ ไปที่ brush ค่ะ แล้วก็ไปที่ brush airbrush เนาะ airbrush ปกตินะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้มาเกิดวงล้อสีเนาะ เราก็จะผลักสีให้มันสว่างขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือสีชมพู อันก็คือสีของกลีบนี่นะ สีชมพู พอเราผลักสีไปเนี่ย มันก็จะเป็นสีนี้ขึ้นมานะ ประมาณนี้นะคะ อัลฟ่าล็อกอย่างเนี้ย อัลฟ่าล็อกแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็เลือกกลีบใดกลีบหนึ่งนะ ปรับ brush ประมาณสัก 80 เนาะ 85 เนาะ เสร็จแล้วเราก็ลองลากตรงกลางให้ยาวหน่อย แล้วก็ ค่อยๆลาก ข้างๆให้มัน สั้นหน่อยอย่างนี้ นี่นะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าใครไม่ถนัดก็สามารถไปใช้ brush นี่ brush ชื่อว่า brush สีน้ำอะไรพวกนี้ที่มันเป็นแฉกๆเส้นๆแบบนี้ อันไหนก็ได้นะ สมมติเป็นอันนี้ แต่ของป้าชมเนี่ย <laughs> แท็บเล็ตมันเริ่มไม่ไหวเนาะ มันจะ เห็นไหม มันจะค้างอย่างเงี้ย <laughs> ใครใช้ได้ใช้ ป้าชมใช้ไม่ได้แล้ว ก็จะกลับไปที่ airbrush เนาะ ใครใช้ได้ก็ใช้ซีซีเมื่อกี้เนาะ โอเค หรือใครใช้ไม่ได้เหมือนป้าชมก็ใช้ airbrush ก็ได้ แล้วก็มาปรับเส้นให้มันเล็ก อย่างนี้ เอา เราก็ใช้แบบนี้ไปก็ได้ โอ้ยเสียงคุณลุงเปิดทีวีดัง อ่ะดูซิได้ประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้ ได้แค่นี้ก่อนนะ โอเคทีนี้ก็ ไปที่อีก layer หนึ่งทำเหมือนกันไปที่อันนี้สีส้มนะแล้วก็ อัลฟ่าล็อกแล้วก็ปิดตาตัวนี้ก่อนปิดตาตัวบนเนาะโอเคไหม อันนี้เมื่อกี้เราเป็น airbrush อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ไปแค่ ปรับหัว brush เนาะแล้วก็ไปปรับสี โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนดูดสีอันนี้ก่อน ดูดสีอันนี้ก่อนอ่ะแล้วเราก็ไปปรับ brush ขึ้นไปให้มันกระเถิบให้มันเป็นอยู่ริมๆเนี่ยแหละนะอยู่ริมๆไม่ต้องเข้าไปข้างในนะ อยู่ริมๆแล้วก็ให้มันสว่างเนี่ยเปรียบเทียบสีอยู่ตรงนี้ ถ้าสว่างกว่านิดหน่อยแล้วโอเค แล้วเลือกอันใดอันหนึ่งนะ เดี๋ยวกัน ตรงกลางให้ยาวหน่อยข้างๆก็ค่อยๆแคบลง ค่อยๆอย่างนี้ ได้ไหม <laughs> ทันไหมคะเนี่ยค่อยๆไล่ระดับลงเนาะเสร็จแล้วเราทำไงคะไปปรับบัตรให้เล็กเนาะ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ให้มันเป็นซี่ๆให้มันเป็นแบบนี้ ค่อยๆไล่ระดับไปนะ ตรงกลางก็สูงหน่อย กลางก็สูงหน่อยให้มันหันเข้าหากันแบบนี้ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ ไม่ใช่แบบเมื่อกี้เดี๋ยวก่อน เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องให้มันงุ้มเข้าหากันอย่างนี้นะคะ นี่ โอ้ยคุณลุง เปิดทีวีเสียงดังขออภัยด้วย โอเคอ่ะได้แล้วนี่ได้แล้วอ่ะทุกคนได้เหมือนป้าชมไหมคะ ประมาณนี้นะคะโอเค ต่อไปค่ะ เปิดตานี่เปิดตา แล้วก็ลองปิดตัวนี้ดู ปิดไม้บรรทัดนี่ เราได้กลีบใบแล้วนะ ทีนี้ เดี๋ยวของป้าชมนี่มันสีเข้มไปหน่อยนะใครทำสีอ่อนกว่านี้ได้ก็ทำนะ ตายละ <laughs> เข้มไปนิดนึง อันนี้เราได้ดอกแบบนี้แล้วนะเอาไปปิดตามันก่อน แล้วไปเปิดตาอันนี้ เราจะทำเกสรหรือว่าจะเปิดตาทั้งอันนี้เลยก็ได้เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วใช่ป่ะนี่ไปบวกค่ะบวก layer เนาะ เอาเกสรไว้ ข้างบนก็ได้แต่ต้องอยู่ใต้เส้นนะคะนี่ ทีนี้เราก็ไปถังสี ก็ไปหาสีค่ะ ให้เข้มหน่อยก็ผลักเข้ามาข้างในหน่อยนะ หรือแล้วแต่ใครจะเลือกสีก็ได้นะคะ ไปสังเกตดูนะคะว่า แคคตัสที่บ้านเป็นสีแบบประมาณไหนนะ หรือว่า จะจินตนาการขึ้นมาก็ได้นะ ชมพูสักหน่อย ทีนี้ก็ได้ ตรงกลางไม่ได้ ซีเรียสมาก <laughs> นี่ได้แล้วประมาณนี้อ่ะ หรือตรงนี้ทำไงดีอ่ะไปใช้บัตรเลยก็ได้นะ ใช้บัตรใส่ใช้บัตร ถ้ามันเยอะอ่ะ ใช้บัตรปากกา marker แบบแข็งเนาะ เอาสีอะไรดีล่ะ สีส้มเหรอ สีส้ม โอเค ตรงนี้ส้มไปเลยก็ได้ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ สังเกตนะ เรามี2โทนสีใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะให้เป็นโทนสีส้ม ก็เลือก layer สีส้มนะ ถ้าใครอยากให้เป็นโทนสีชมพู ก็เลือกโทนสีชมพูนะคะ ผมก็ชมขอเป็นโทนสีชมพูเนาะ ก็แตะที่ layer 2นี่ที่เป็นโทนสีชมพู เสร็จแล้วก็มาที่บวก คัดลอก layer เห็นไหม โทนสีชมพูมันมี2อันแล้ว เราเลือกอันบน แล้วก็ไปลูกศรสี่ทิศนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่เลื่อนหาคำว่าซูม เล็กลงประมาณนึง เอาประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็หมุน หมุน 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 กี่องศา เมื่อกี้ 30 เนาะ ได้ 30 องศา แล้วก็ติ๊กถูก อันนี้นะคะ layer 3 ก็อัลฟ่าล็อก แล้วก็ไปที่ แอร์บัต ถูกแล้ว ต่อไปก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ ที่สีเนาะ ก็ ปรับให้สีเข้มขึ้น เข้มไหม ไปที่อันนี้ด้วยนะคะ ไม้บรรทัด ไปที่ไม้บรรทัด เปิดไม้บรรทัดไว้ มันจะได้ไปด้วยกันหมด โอเค นี่ปรับบัตรให้อยู่ที่ประมาณ 200-300 อะเนาะ ใหญ่ๆนิดนึงค่ะ โอเค ทีนี้ ปรับ ทีนี้ปรับเล็ก ถ้าอยู่ข้างในเขาปรับเล็กหน่อย ปรับเล็กอีก ให้มันเป็นอย่างนี้ <laughs> เห็นไหม ให้มันเป็นเส้นอย่างนี้หน่อยนะคะ โอเคไหม ลาก 2-3 ทีมันก็ได้แล้วเนี่ยนี่ โอ้อย่าให้มันใกล้กัน โอเคอย่างนี้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แตกต่างแล้วนะ ต่อไปค่ะเดี๋ยว ทำไงดีอีกดีนะ เอาสี เราจะคัดลอกอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะไปที่บวกคัดลอก layer ไปที่ลูกศรสี่ทิศ นี้ลองหมุนอีกทีหนึ่งค่ะ30 องศา เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกค่ะ ได้แล้ว ก็ต่อไปค่ะเราไปบวกก่อนนะเพิ่มโฟลเดอร์แล้วก็เอาดอกเล็ก2ดอกนี้เข้าไว้ใน layer เดียวกันนะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกตรงนี้ตรงโฟลเดอร์นี่แหละไปที่บวก เพิ่ม layer จากโฟลเดอร์เนาะแล้วก็ปิดตาอันนี้ก่อนนะปิดตา เสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ย ไปบวก ไปคัดลอก layer ก่อนทีนี้ก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศ ไปที่ซูมย่อเขาเล็กลงอีกทีหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็ไปหมุนเขาค่ะ หมุนสักหน่อยแล้วติ๊กถูก ตอนนี้เราจะเห็นว่าดอกเนี้ย มันเริ่มกลืนมองไม่เห็นแล้วเนาะมันเริ่มมองไม่เห็นแล้ว เราก็จะไปที่ ลองไปที่ธรรมดาเนาะทำให้สว่างขึ้นสิ ดอทสี ดอทแนวเส้น นี่เริ่มมีอะไรแบบนี้แล้วนะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้มันจะใหญ่ไปไหมเราไปที่ layer 7เกสรอันใหญ่นะ แล้วก็มันใหญ่ไปอะค่ะแล้วก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศเสร็จแล้วก็ไปที่ซูม ย่อให้เขาเล็กลงนิดนึงเนาะ โอเคติ๊กถูกค่ะ ต่อไปดูที่ เกสรนะคะ เราลองดูก่อนดูตรงนี้นะคะดูตรงนี้มันเหมือนไอ้ใจกลางสีแดงมันใหญ่ไปเนาะลองปิดตาดูสิ ก็ใหญ่ขึ้นอีกนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะย่อเกสรอันเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะเลือกที่ layer นี้เสร็จแล้วก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศเนาะ ก็มาที่คำว่าซูมแล้วก็ย่อมันลงมาหน่อยนึงไงปะ ประมาณไหนดีประมาณนี้ ให้มันเข้ามาอยู่ในกลมสีแดง ของอีกอันนึงนะ ก็ติ๊กถูกค่ะ ได้แล้วแหละเนาะคิดว่าได้แล้วแหละเนาะโอเค ต่อไปค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะอันนี้เนี่ยก็คือต้นฉบับเนาะเราจะวางไว้ล่างสุดเลยแล้วกันเผื่อว่าเอาไว้ใช้งานต่อไปหรือเราจะใช้งานพวกที่เปิดตาอยู่พวกนี้นะคะ เราจะเอาอันนี้ ใส่โฟลเดอร์ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เกสรเรารวมกันได้นะคะเอาตัวนี้นะคะ8มาทับ7นะมาที่ลูกศรชี้กลับนี้ ทับเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว ส่วนอันนี้เดี๋ยวปิดตาดูก่อนอันนี้มันใช้ dot แนวเส้นอยู่ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ ที่ปิดตานี่ก็คือชิ้นข้างล่างนี้นะคะ คือทีนี้ไปที่บวกแล้วก็ไปเพิ่มโฟลเดอร์เนาะ เอาทุกอย่างเข้ามาไว้ในนี้ ยกเว้นอันนี้นะคะ อันนี้ใครจะทิ้งก็ได้ใครจะเก็บก็ได้นะ เราจะทำในอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแตะดูก่อนแล้วก็ปิดไม้บรรทัดก่อน โอเค จะขออธิบายเกี่ยวกับ ไอ้ตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนไปที่ layer ก่อนนะ ก็ ตัวนี้มันเป็นโฟลเดอร์เนาะซึ่งประกอบด้วย เกสรแล้วก็กลีบในกลีบนอกแล้วก็นอกสุดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน นี่แล้วก็จะพับมัน ถ้าสมมติว่าเรา จะเปลี่ยนแปลงมันบางอย่างอย่างเช่นแตะที่ layer นี้นะที่เป็นกลีบในสุดของดอกนะที่อยู่ข้างในสุด ก็คืออันนี้นะเราอยากจะให้ไอ้ดอกเนี้ยเปลี่ยนแปลงสี นิดหน่อยหรือยังไงก็ได้เราก็ลองไปที่คำว่าตรงนี้ธรรมดา ตรงนี้มันจะเป็นโหมดการแบ่งการปรับสีเนาะมันก็จะทำแบบอย่างเงี้ยถ้าให้โหมดให้มืดลง สังเกตตรงนี้นะบางอันมันก็จะเปลี่ยนแปลงบางอันก็ไม่เปลี่ยนเห็นไหมพอแต่อันนี้มันเปลี่ยนมันเข้มขึ้นเห็นไหม แล้วอันอื่นอันนี้ก็ไม่เปลี่ยน อันนี้ก็นิดนึงส่วนอันนี้ก็เปลี่ยนมีอันนี้กับอันนี้ที่เปลี่ยนใช่ป่ะซึ่งแต่ละอันเนี่ยป้าชมก็บอกไม่ได้ว่า อันไหนเขาจะเปลี่ยนให้หรือไม่ได้หรือไม่เปลี่ยนให้เนาะ ก็ลองมาจิ้มดูค่ะตรงนี้นะมันจะมีชื่อของเขาอยู่เนี่ย ใครใช้แล้วชอบอันไหนก็อาจจะจำไว้ก็ได้ถ้าเราวาดรูปโทนนี้แล้วก็ใช้ multiply แบบเนี้ย แล้วมันสวยสุดอะไรเงี้ยเราก็จะจำว่ามาจิ้มที่ multiply หรือว่าจะมาจิ้มที่ แสงนุ่มแสงแข็งอะไรก็ได้เนาะเนี่ย มันจะเปลี่ยนไป อย่างนี้ความแตกต่างมันจะแตกต่างกันไปลิบลับเลยก็คือสีตรงข้ามไปเลยอย่างนี้ นี่ก็เป็นสีดำ ชื่อพวกนี้เขาแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นนะ มันก็เลยมีความ ภาษาที่แตกต่างจากที่เราใช้ประจำเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่เราก็ดูเอาแล้วกันว่าถ้าสมมุติว่าเรา แตะตรงไหนแล้วภาพมันเปลี่ยนไปแบบไหนเราก็จำเอาไว้ครั้งต่อไปเราก็ลอง มาใช้ มาใช้งานเอาเนาะ อันนี้มันช่วยให้เราไม่ต้องไปคิดเยอะไง เราแค่จิ้มใช่ไหม <laughs> อยากให้เป็นข้างในเป็นสีขาวก็เอาอันนี้เลยก็ได้นะ หรืออยากจะให้มันเป็นสีอะไร เอาแค่นี้นะอยากให้เป็นแค่นี้ก็ได้ หรือเมื่อกี้อันไหนอ่ะ หรืออยากให้มันเป็นแค่นี้สมมติว่าเราเอาอันนี้ เราเอาไอ้นี่อันนี้เสร็จแล้วเป็นคำว่าจอภาพใช่ไหม แล้วก็มาดูตรงนี้เห็นปะ ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าจอภาพแตกต่างจากอันอื่นที่มันเป็นธรรมดาเห็นไหมคะ โอเคไหมอ่ะทีนี้ก็พับย่อมัน แล้วก็แตะทิ้งออกไปเนาะ เราก็จะได้ไอ้ดอกนี้ที่มันเป็นลักษณะ แตกต่างจากอันเดิมใช่ไหมที่อันเดิมมันจะกลืนกันใช่ไหมแต่อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยเราใช้มันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรง layer นี้นะ เราใช้ได้ตลอดแหละ แต่เราเดี๋ยวก่อนแล้วลองดูแล้วว่าใช้เป็นโฟลเดอร์ได้ไหมนะ ก็ใช้ได้นะ ใช้ทั้งโฟลเดอร์ก็ได้เห็นไหม แต่มันก็จะ ไปอีกแนวหนึ่งเลยใช่ไหม แตกต่างจากเมื่อกี้ไหมคะ แตกต่างจากเมื่อกี้เนาะ ก็ลองหัดเอาไปหัดใช้ดูนะคะ ลองจิ้มดูเนาะ ก็คือใช้ทั้งโฟลเดอร์ก็ได้ หรือใช้ทีละ layer อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าจะให้มันหายไป แล้วก็แตะที่เดิม อันนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะ